มันไม่ลงแล้วค่ะ แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไป เก้าสิบสอง ค่ะ
หายใจไม่ออกแล้วก็มันเหมือนหัวใจเต้นแรงคิดว่าตัวเองน่าจะตายแล้วด้วยซ้ำจริงๆ
สอดคล้องกับงานวิจัยศึกษาตัวเนื้อหาในโฆษณาระบุว่าความสวยเนี่ยเท่ากับขาวผอมอ่อนเยาว์
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการนกรู้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนกรู้นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ รายการนกรู้เราจะนำเสนอเรื่องราวของสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก หรือยาลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งถ้าหากใครไม่รู้เท่าทันแล้วหลงเชื่ออาจจะได้รับผลกระทบก็ได้ค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งเคยได้รับผลกระทบโดยตรงจากการหลงเชื่อสื่อโฆษณาประเภทนี้ค่ะ รายการนกรู้วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ที่เคยตกเป็นเหยื่อของสื่อนะคะ โดยการหลงเชื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักค่ะ วันนี้นะคะ เธอทั้งสองคนจะมาบอกเล่าเรื่องราวของเธอเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณแพรและน้องพลัสค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และแน่นอนค่ะ แขกรับเชิญประจำรายการนกรู้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชนันสราอรนพ ณ อยุธยา อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการนิดา สวัสดีอาจารย์อ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เราคุยกันก่อนว่าคุณแพรและน้องพลัส ตอนนี้ทำอะไรยังไงกันอยู่บ้าง
ตอนนี้แพรเป็นเอ่อ beauty blogger ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับความสวยความงามแล้วก็ทำธุรกิจเอ่อเช่าชุดไทยอะไรเงี้ยค่ะที่บ้าน
ค่ะ แล้วน้องพลัสอะคะ
พัดเรียนอยู่ค่ะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
อืม เท่าที่ฟังดูดูเหมือนว่าคุณแพรน่าจะมีโอกาสอยู่กับสื่อ เยอะใช่ไหมคะเพราะว่าเป็น
ใช่ค่ะ
beauty blogger ด้วย แล้วก็อย่างทำให้เช่าชุดไทยนี่ก็มีการโปรโมทยังไงผ่านสื่อไหมคะ
โปรโมทเอ่อก็สื่อออนไลน์ค่ะผ่านสื่อออนไลน์ก็เป็น Facebook แล้วก็ ไอ จี ค่ะ
อืม
ใช่
แล้วของน้องพลัสล่ะคะ การใช้ชีวิตอยู่กับสื่อปกติเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติก็จะเข้าสื่อทุกวันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคนเราก็เล่นทั้ง Facebook Instagram ทั้ง Line อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะเห็น พวกนี้ผ่านสื่อจากในอินเทอร์เน็ตบ้าง
อืมคำว่าพวกนี้ก็หมายถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะคะน้องพลัสนี่จุดเริ่มต้นของการสนใจเรื่องลดน้ำหนักนี่เขาเริ่มคิดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มคิดตั้งแต่เราเห็นว่ามันมียาลดน้ำหนักค่ะ เพราะว่าเขาทานแล้วเขาผอม เราก็เลยอยากลองทานแล้วผอมแบบเขาบ้าง
แล้วทำไมเราอยากผอม
เพราะว่าเราโดนว่าตั้งแต่เด็กว่าไอ้อ้วน ไอ้หมูตอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีอะการที่เขาเล่น แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาล้อเล่นแต่เรารู้สึกจริง
ความรู้สึก ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยรู้สึกแย่
รู้สึกแย่เลยนะคะที่คือรู้สึกมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะสั่งสมมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาตัดสินใจตอนอายุประมาณ
ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดค่ะ
แต่มันก็เหมือนมันฝังอยู่ในความรู้สึกของเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะมาที่คุณแพรบ้างจุดเริ่มต้นของการสนใจลดน้ำหนัก
จุดเริ่มต้น เอาจริงๆอยากสวยเหมือนดารา
อื
<laughs> อยากผอมอยากหุ่นดีแบบเขา
ม ค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากตรงนั้นคือเราค่อนข้างเป็นคนรักสวยรักงามก็เลยอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแพรรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อ้วนนะคะเพียงแค่อวบๆแต่ก็จะมีคนพูดว่าเฮ้ยเราอ้วน
ค่ะ อ
อย่างเงี้ยืค่ะมันก็เลยทำให้เป็นจุดที่ว่ามีความคิดแวบขึ้นมาว่าเฮ้ยหรือเราควรจะลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋อ ก่อนหน้านี้นี่เคยเห็นโฆษณาเกี่ยวกับลดน้ำหนักโดยรวมๆนี่เคยเห็นจากไหนยังไงบ้าง
เคยเห็นจากเอ่อทีวีก็เคยค่ะทีวีตอนดึกๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นพวก Google บางทีเรา search มันก็จะมีพวก banner โผล่มาข้างๆ
อืม
แล้วก็ Facebook เอ่อสมัยแพรวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นช่วง Facebook ใหม่ๆเลยนะคะก็จะมี
สมัยเดียวกันเลยค่ะ <laughs>
<laughs> ก็จะมีโผล่มาบ้างค่ะแล้วก็จะเห็นแม้กระทั่งตามร้านเนี่ยมันก็จะมี inkjet แบบเป็นสื่อการตลาดของเขาอะค่ะเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านั้นอะคือเหมือนยาลดความอ้วนมันจะมาช่วงช่วงนั้นพอดีอะค่ะช่วงแรกๆเลยเราก็อยากผอมลงพอเห็นว่ามันเริ่มมียาลดความอ้วนขายตามท้องตลาดแล้วซื้อหาง่ายสามารถที่จะเดินแล้วเห็นได้เลยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็หาซื้อง่ายไม่ได้ยาก
อืม คือเป็นประเด็นเรื่องของความง่ายในการเข้าถึงเพราะว่ามีสื่อให้เราเห็นเยอะ
ใช่ค่ะ ง่ายขึ้น ใช่ค่ะ
แล้วทางน้องพลัสล่ะคะน้องพลัสเห็นโฆษณาพวกนี้จากที่ไหนยังไงบ้าง
หลักๆก็ใน Instagram เลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าในตอนนี้นะคะ ถ้าทุกคนเข้า Instagram อย่างน้อยต้องเห็นสักโพสต์หนึ่งแน่นอนค่ะ
อืมแล้วมันก็ภาพก็สวยเนาะใช่ไหมคะ Instagram นี่เขาก็เน้นเน้นเรื่องภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะแล้วก็เด็กยุคนี้ก็ใช้ Instagram กันเยอะมากขึ้นด้วยนะคะอาจารย์อ้อค่ะอาจารย์มอง
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ยังไง กับการใช้สื่อในการโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก
อืมต้องบอกว่าความความสวยความงามเนาะเป็นสิ่งที่คนเราชอบอยู่แล้วเราชอบดูแล้วเราก็อยากที่จะสวยและรูปร่างดีอันนี้เป็นเรื่องปกติที่อยู่ในใจของเราทุกคนไม่ว่าจะเพศหญิงหรือเพศชายหรือเพศทางเลือกนะคะแต่ว่าการนิยามเรื่องของความสวยความงามของเราก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้นะพวกนักการตลาดแล้วก็นักโฆษณาเนี่ยก็เห็นถึงช่องว่างหรือว่าเห็นถึงโอกาสตรงนี้ว่าเออเราทุกคนมีปมอยู่ในใจแล้วเราอยากอยากจะสวยอยากจะมีรูปร่างที่ดีก็จะใช้โอกาสตรงนี้ในการทำการตลาดแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ออกมามากมายโฆษณาให้เข้าถึงเรานะคะรวมถึงตัวคำว่านิยามความสวยด้วยความสวยความงามของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะซึ่งถามว่าทำไมไม่เหมือนกันแตกต่างกันเพราะอะไรเนี่ยมันก็มีหลายๆปัจจัยด้วยกันอันแรกอาจจะเป็นที่วัฒนธรรมเนาะอย่างในที่บราซิลนะคะที่ริโอเดจาเนโรเนาะเคยเห็นเทศกาลคาร์นิวัลไหมคะเขาว่าจะต้องแบบมีการใส่ชุดที่โชว์รูปร่างนิดนึงเพื่อจะออกมาสนุกสนานปาร์ตี้กันตรงชายหาดตรงนี้มันทำให้คนในประเทศในเมืองนั้นนะคะมีความการรับรู้แล้วก็มีความเชื่อและทัศนคติว่าเฮ้ยฉันจะต้อง ทำให้รูปร่างฉันดีเพื่อที่ฉันจะไปโชว์ในงานนั้น
อ๋
อ
อืม
ื มก็เลยทำให้มีทัศนคติเหมือนกันซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานวิจัยเนาะเมื่อเผยแพร่เมื่อปีหกสิบเอ็ดนะคะมีชิ้นหนึ่งที่เขาศึกษาตัวเนื้อหาในโฆษณาฟรีทีวีว่าเอ้ยเขาในโฆษณาเนี่ยเขาให้ความหมายของคำว่าสวยยังไงปรากฏว่ามี
อ
เนื้อหาที่ระบุว่าความสวยเนี่ยเท่ากับ ให้ทาย สวยเท่ากับขาว
อืม
อื ม
สวยเท่ากับผอมสวยเท่ากับอ่อนเยาว์ดังนั้นในช่วงหลายๆปีที่เราเกิดมาเราก็จะเห็นวนซ้ำอยู่ในสื่อทั้งในโฆษณาแล้วก็ในละครในทุกๆสื่อเลยว่าสวยเท่ากับผอมเท่ากับขาวเท่ากับอ่อนเยาว์ถ้าผิดจากนี้เรียกว่าไม่สวย
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทั้งสองคนตัดสินใจซื้อเห็นจากสื่อไหนและทำไมถึง เลือกที่จะเชื่อ แบรนด์นั้นหรือสื่อนั้น
ของแพรเนี่ยก็คือเห็นเนี่ยก็คือเห็นจาก Facebook Google เนี่ยแหละค่ะเวลาเรา search มันก็จะขึ้นมา มันจะมีช่วงนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อเราก็จะเห็นอยู่แล้วเห็นเขาอยู่แล้วแต่ว่าแค่ยังไม่ได้สนใจแต่ที่เชื่อจริงๆเลยเนี่ยเพราะว่าเพื่อนไปเชื่อมาอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่ก็เพื่อน
เราก็เชื่อเพื่อนคือเพื่อนเขาไปเชื่อมาแล้วเราเห็นว่าเพื่อนมีการเปลี่ยนแปลงชัดมากก็เลยเชื่อเพื่อนก็เลยแบบว่าเอ้ยลองบ้าง
อืม
ให้เพื่อนซื้อให้เลยค่ะ
ค่ะนี่ก็คือสื่อกับคนใกล้ตัว
ใช่ค่ะ
ซึ่งถือว่ามีอิทธิพลกับเรามากๆเลย
ใช่ซึ่งเพื่อนเขาก็คือไปหลงเชื่อมาอีกทีหนึ่ง เขาไปคุยกับแม่ค้าแบบตัวต่อตัวเลยอะไรเงี้ยอืม
อื ม ค่ะ แล้วน้องพลัสล่ะคะ
ของหนูก็เห็นจากใน Instagram ค่ะ คือด้วยความที่เราเห็นว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาทานแล้วเขาบอกว่าเขาทานจริงๆนะแล้วเขาลดจากร้อยโลเลยค่ะแล้วเขาเหลือแค่ประมาณเจ็ดสิบกว่าๆเองซึ่งหนูรู้สึกว่า
อืม โอ้
มันว้าวมาก
อ๋อ
หนูก็เลยแบบอยากลองทานพอลองทานไปช่วงแรกมันก็ลดค่ะ
คือ คือน้อง พลัส เห็นว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ใช้เอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าลดจริงจากร้อยกว่าโลมาเหลือเจ็ดสิบกว่าโลก็ถือว่าลดเยอะมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอถึงเราบ้าง พอเรากลับมากินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักอันนั้น เป็นยังไงบ้าง
ช่วงแรกอะค่ะ ก็ลด ลดแบบว่าลดเลยอะค่ะ ประมาณ
โทษนะคะ ตอนนั้นน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า ค่ะ แล้วก็ลดมาประมาณเหลือ เจ็ดสิบ หกสิบเก้า หกสิบแปด แบบลงเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ภายในเวลา
ภายในประมาณเดือนกว่า ๆ ค่ะ ซึ่งมันแบบ
อืม ก็แฮปปี้ไหม
มัน แฮปปีมากค่ะ แล้วก็ผอมมาก ตอนนั้นรู้สึกว่าภูมิใจกับหุ่นตัวเอง จนมันลงเหลือประมาณ
อืม
ห้าสิบ ค่ะ หลังจากนั้นหนูใช่ค่ะหนูก็เลยหยุดยา
โอ้ก็ลงเยอะเนาะ
พอหนูหยุดยาปุ๊บ หนูก็ควบคุมอาหารเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือกินตามแคลอรี
ค่ะ
ตอนช่วงนั้นจะเป็นกินคลีนค่ะ
ค่ะ
ก็จะกินตามแคลอรี ซึ่งพอเรากินไปแบบนั้นปุ๊บ เรารู้สึกว่าทำไมตัวเราบวม ๆ ขึ้น อยู่ ๆ มันรู้สึกแบบ
อืม
มันแน่นไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่เราก็ควบคุมอาหารเหมือนเดิม
ค่ะ
พอเรากลับไปทักหาพี่เขาว่า "พี่คะน้ำหนักหนูขึ้นนะ ตัวหนูบวมด้วย หนูโยโย่หรือเปล่า?" เขาบอกเราว่า ให้เราอะซื้อของเขากินอีกเซตหนึ่ง
อื
ลองดูว่าแบบจะลดไหม
ม อ่าฮะ
นี่ก็เชื่อค่ะ
เชื่อเนาะเพราะว่าเราเคยลงมาไงถูกไหมมันลงมาถึงห้าสิบอะเราก็ไม่อยากจะขึ้นอีกแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอกินอีกชุดหนึ่งกินไหมคะ
พอ กินค่ะ <chuckles> พอกินเซตที่
กินแล้วยังไงต่อเอ่ย
สอง ไปปุ๊บ มันไม่ลงแล้วค่ะ แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ จนไป เก้าสิบสอง ค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า
โอ้
ไม่ได้แล้ว ต้องลด
รูปนี้นี่คือตอนที่โยโย่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือน้ำหนักเก้าสิบกว่า
ใช่ค่ะ
ที่บอกนะคะก็คือน้ำหนักเก้าสิบกว่าอย่างเงี้ยนะอยู่นานแค่ไหน
ก็หลายเดือนค่ะ มีช่วงหนึ่งคือหนูไม่กล้าออกจากบ้านเลย ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากเจอเพื่อน ไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะ
อืมอันนี้ต้องขอบคุณน้อง พลัส มากๆที่ยอมเอารูปตัวเองมาเปิดในรายการนกรู้นี่คือการเกิดโยโย่เอฟเฟกต์
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือผลที่ได้รับจากการเชื่อสื่อที่โฆษณาเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
พลัส มาที่คุณแพรบ้างของคุณแพรเกิดผลกระทบยังไงคะพอกินแล้ว
ตอนช่วงแรกๆเลยเนี่ยอาทิตย์แรกก็คือมันจะรู้สึกคอแห้งคอแห้งหิวน้ำตลอดเวลาแต่ว่าทางคนขายเนี่ยเขาได้ฝากบอกเพื่อนมาแล้วว่าอาการเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ
โอ
เราก็เลย
้ เขาก็รอบคอบเนาะ
อ๋อเป็นเรื่องปกติใช่เป็นเรื่องปกติเราก็เลยทานต่อค่ะแต่ว่าในระยะเวลานั้นเนี่ยจะคอแห้งตลอดจะมีแวบบ้างที่แบบรู้สึกใจสั่นรู้สึกแบบเหมือนมันนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะตอนกลางคืน
ค่ะ อืม อาการก็คือเกิดขึ้นกลางดึก
ใช่ค่ะกลางดึกก่อนนอนประมาณสองทุ่ม
ก่อนนอน
ขึ้นไปอะค่ะจนถึงเช้าอะ
วิธีที่เราช่วยเหลือตัวเองตอนนั้นทำยังไงนะคะ
ก็คือ ลุกไปดื่มน้ำค่ะลุกไปดื่มน้ำเยอะๆพอเรารู้สึกว่าเราหายใจไม่ออกแล้วก็มันเหมือนหัวใจเต้นแรงไม่ไม่มีทางออกอื่นตอนนั้นคือหยิบน้ำอย่างเดียวเลยแล้วก็เข้าห้องน้ำล้างหน้าอาบน้ำแต่ตอนนั้นคือต้องพยุงตัวเองนะคะเพราะว่าแบบคือจริงๆแล้วจะล้มจะล้มแล้วคือไม่ไหวแล้ว
โอ้ยนี่ถือว่าโชคดีนะเนี่ยคุณแพร
โชคโชคดีมากจริงๆมันมันมีเสี้ยววูบหนึ่งคือคือดับไปแล้วอะค่ะคิดว่าตัวเองน่าจะตายแล้วด้วยซ้ำจริงๆ
โอ้โห นี่ก็คือผลกระทบของแขกรับเชิญรายการนกรู้นะคะที่นำมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมได้รู้เท่าทันสื่อมากขึ้นค่ะและในช่วงหน้าค่ะเราจะมารู้เทคนิคแล้วก็วิธีการตั้งรับสื่อที่โฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักค่ะ
พวกนักการตลาดแล้วก็นักโฆษณาเนี่ยก็เห็นถึงเออเราทุกคนมีปมอยู่ในใจแล้วว่าเราอยากเราอยากจะสวย
คือเพื่อนเขาไปเชื่อมาแล้วเราเห็นว่าเพื่อนมีการเปลี่ยนแปลงชัดมาก
ค่ะ
น้ำหนักขึ้นไปเก้าสิบกว่าเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือการเกิดโยโย่เอฟเฟกต์ รายการนกรู้ของเราวันนี้นะคะเมื่อช่วงที่แล้วเราพูดคุยกับแขกรับเชิญที่ได้รับผลกระทบจากการหลงเชื่อสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักนะคะและในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อมาถามอาจารย์อ้อนะคะ
ค่ะ
ว่าเรามีกลไกอะไรบ้างคะที่จะสามารถมาช่วยเราในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของสื่อโฆษณาประเภทนี้
อืมก็ต้องเอา ห้า กลยุทธ์ในการรู้เท่าทันสื่อของเรามาประยุกต์ใช้นะคะ เดี๋ยวชวนน้องๆตั้งคำถามและตอบคำถามไปด้วยกันนะคะ จริงๆก็ยกมาได้สัก สองสาม คำถาม อย่างเช่นคำถามแรกคือเรื่องว่าใครตอนที่เราเปิดรับโฆษณา ผลิตภัณฑ์ที่เรากินนะคะ ไม่ทราบว่าได้ได้สังเกตไหมว่าใครเป็นคน โพสต์หรือว่าใครเป็นคนทำโฆษณานั้นส่งมาให้เรา
เจ้าของแบรนด์เลยค่ะ
เจ้าของแบรนด์ใช่ไหมคะ แล้วเขามีวิธียังไงบ้างในการที่จะนำเสนอข้อความที่เร้าใจเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันดูน่าดึงดูดค่ะ
อืมด้วยยังไงบ้าง
เหมือนกับ เขาบอกว่าเขาลดน้ำหนักได้จาก หนึ่งร้อย โลเหลือประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆซึ่ง
อืมๆค่ะ
มันดูว้าวมากเลยใช่ไหมคะ มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาทำได้อะเราก็ต้องทำได้บ้าง
อา
แบบนี้ค่ะใช่ค่ะ
ตัวเลขใช่ไหมตัวเลขที่เปรียบเทียบตั้งแต่ หนึ่งร้อยกับตอนที่ลดแล้วแล้วมีวิธีอื่นที่ทางของน้อง
ใช่ค่ะ
ก็ของแพรจะเห็นเป็นรีวิวค่ะ
ได้เห็น รีวิวอาๆ
รีวิวแบบผลลัพธ์ไม่ก็เป็นรีวิวเป็นแบบตัวอักษรที่แบบว่าเขาจะเม้นว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นรีวิวแบบ
ค่ะ ดีจังเลยอะไรอย่างงี้อา
before after รูปอย่างเงี้ยค่ะทั้งสองอึย่างประกอบกัน
อืมอือฮๆ ค่ะแล้วพอเราลองลองพูดถึงวิธีนำเสนอเมื่อกี้นี้เราตั้งคำถามอะไรกับมันได้บ้างคะเช่น before after อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขา จริงไหมหรือว่าเขาใช้ภาพตกแต่งเอา
คือสำหรับหนูหนูมองว่ามันก็อาจจะจริงค่ะแต่ว่าเขาก็อาจจะจุดจบแบบหนูก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูด
อืม อา อื
หรือว่าจากเจ้าของแบรนด์เองที่เขาบอกว่าเขาลดเขาอาจจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาดูดไขมันหรือทำอะไรก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรไงคะ
มๆๆ <chuckles> เออ เอออันนี้พูดแบบคนรู้เท่าทันแล้วใช่ไหม <chuckles> มีประสบการณ์แล้วอย่างเช่นถ้าคนรีวิวอย่างเงี้ยค่ะเราเราเคยตั้งคำถามกับคนที่เข้ามารีวิวบ้างไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้รู้เท่าทันแล้วมีประสบการณ์แล้ว
จริงๆแล้วเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเรามาอยู่ในในสื่อคือแพรทำงานเกี่ยวกับ beauty อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ก็จะรู้ว่ามันสามารถที่จะเอ่อปลอมออกมาได้หมดคือสามารถเป็นใครก็ได้พิมพ์มาอย่างเงี้ยไม่อาจอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแม้กระทั่งรูปเนี่ยสามารถที่จะ
อืม อืม
retouch หรือทำขึ้นมาได้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็จะแบบรู้ขึ้นว่าเอออันเนี้ยจริงๆแล้วเออเราโดนโดนหลอกไปแล้วนะ <laughs> โดนหลอกไปแล้วนะ
โดนหลอกไปแล้ว ใช่ๆอันนี้ก็เป็นคำถามที่สำคัญก็คือว่าตัววิธีการนำเสนอเนี่ยมันอาต้องตั้งคำถามกับตรงที่เราเห็นภาพที่เราเห็นว่ามันจริงหรือเปล่ามันมีเบื้องหลังอะไรอยู่ตรงนั้นมีกลยุทธ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว้าวรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นแบบนั้นเราต้องทำได้เงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์สำคัญๆที่อาจจะลองเอาไปใช้ดูในเวลาเราเปิดรับสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะหรือว่าจะเป็นอื่นๆก็ได้เนาะเอาไปใช้ได้แล้วก็รวมถึงมีข้อเท็จจริงจากทางอย.นะคะซึ่งก็บอกว่าทางผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพเนี่ยเขาทุ่มทุนกับการโฆษณามากเลยโดยเฉพาะทางทีวีเนาะทางฟรีทีวีก็จะแบบใช้เงิน สามหมื่น ล้านต่อปีเลยนะ
อืม
อ๋อแสดงว่าไอ้งบประมาณที่เอามาลงทุนกับการโฆษณาเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ตรงไหนคะมันก็น่าก็คือราคาที่เราต้องจ่ายไปนั่นแหละใช่ไหมคะซึ่งราคาที่จ่ายไปแล้วผลิตภัณฑ์ที่เราได้ส่วนผสมมันจะมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนยิ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกมากๆแต่ว่าทุ่มงบโฆษณาหรือว่ามีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์ในการโฆษณาด้วยเนี่ยก็น่าจะตั้งคำถามถึงของถึงตัวคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงจากอย.มีข้อแนะนำจากอย.เช่นเดียวกันก็คืออันแรกคือว่าละเอียดก็คืออ่านฉลากให้ละเอียดแล้วก็สองคือแยกแยะว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงและอะไรเป็นข้อที่เกินจริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสังเกตสังเกตว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งจัดอยู่ในหมวดอาหารเนี่ยก็จะต้องมีเลขอย.นะแต่ถ้าเราเขาเคลมว่าเป็นยาต้องมีเลขทะเบียนยา
ใช่
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเป็นเครื่องสำอางก็ต้องมีจดการจดแจ้งมีเลขที่จดแจ้งอันนี้อย.ก็แนะนำมาให้เราได้สังเกตแล้วก็อ่านฉลากให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ
กลับมาถามทั้งสองท่านนะคะย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ได้รับผลกระทบจากการหลงเชื่อสื่อโฆษณาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักเนี่ยนะคะตอนนั้นเรามีวิธีจัดการกับผลกระทบที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
ของหนูนะคะคือหนูเนี่ยก็หันมาควบคุมอาหารเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าไปปรึกษาคุณแม่เลยเพราะตอนนั้นก็เครียดมากเลยค่ะ
อืม
หนูก็เลยได้วิธีการกิน Ketogenic จากคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่หนูเนี่ยเป็นเบาหวานด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็กินมาก่อนหน้าหนูประมาณแบบปีหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วจากวันนั้นจนถึงตอนนี้นะคะน้ำหนักลดลงมาจากเก้าสิบกว่ากิโล มาจนตอนนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้เหลือประมาณหกสิบกว่าๆค่ะสักประมาณหกสิบห้า หกสิบหกประมาณ
happy ยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ happy เนาะ
ใช่
แต่ก็ดูสดใสน่ารักเนาะสำหรับเราเรารู้สึกว่าสมวัยสดใสน่ารักนะคะแล้วคุณแพรล่ะคะตอนนั้นจัดการกับผลกระทบยังไงพอเราเริ่มมีเอฟเฟกต์
อืม
หลังจากช่วยชีวิตตัวเองมาในวันที่เกิดเหตุแล้วนะคะ ก็ search ในในคืนนั้นเลยค่ะ ตอนที่ยังมีอาการอยู่ว่ามัน
อืม
อาการเนี้ยเกิดจากอะไรกันแน่ พอเรา search มาเนี่ยมันก็ขึ้นมาว่ามันเป็นอาการของการทานยาลดความอ้วน ก็เลยแน่ใจว่าใช่แน่ๆ
อืม
พอเราแน่ใจแล้วเราก็เลยหยุดทันที
ทีนี้ทั้งสองท่านเนี่ยมีความพิเศษมากเพราะว่าพอเกิดผลกระทบกับตัวเองแล้วเนี่ยมีการนำมาบอกต่อด้วยใช่ไหมคะอ่าน้องพลัสก่อน
ใช่
ก็หนูตัดสินใจทำคลิปยงลง YouTube เลยค่ะ คลิปแรกก็จะเป็นคลิปถือโทรศัพท์แบบปกติเลยค่ะ แล้วก็พูดบ่นเหมือนว่าทำไมเราถึงไปกินแล้วกินแล้วมันได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่คือตัดสินใจเองเลยไม่ได้มีใครบอก
ใช่ บางคนเราเตือนไปเขาก็ยังกลับมาถามเราว่ากินดีไหม
อืม
หนูก็เลยอยากแนะนำ
เราก็เลยทำเป็นสื่อไว้เพื่อที่จะเผยแพร่
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะอาจารย์จากการที่เจอการที่เราหลงเชื่อสื่อคุณแพรล่ะคะ
ก็เหมือนกันค่ะ
ตอนทำเป็น beauty blogger ได้แทรกความรู้อะไรเรื่องพวกนี้บ้างไหมคะ
เอ่อส่วนมากจะแทรกเรื่องความมั่นใจในตัวเองไปหลังๆความมั่นใจในตัวเองความแบบความสวยความงามคือเหมือนประมาณว่าเราหุ่นอย่างนี้เราก็มั่นใจได้สวยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วเริ่มรู้สึกว่านอกจากแต่งหน้าเนี่ยน่าจะเสริมอย่างอื่นไปแบบประสบการณ์ส่วนตัวเราอย่างเงี้ยที่ไม่เคยบอกใครก็เลยอัดเป็นคลิปขึ้นมาแชร์ไปใน
อืม
YouTube ให้คนที่ติดตามเราเขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของคุณแพรนี่คือ happy แล้วเลยตอนนี้
แฮปปี้ค่ะก็ไม่แบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีความทุกข์อะไรก็แต่ถ้าอยากผอมก็คือเป็นเป็นแบบว่าลดน้ำหนัก
อืม
เขาเรียกอะไรอะคุมอาหารเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วมันก็เปล่งประกายออกมาจริงๆนะคะอาจารย์คือเห็นจากในแววตาคุณแพรเลยว่าแบบสดใสอ่ะ
อืม ค่ะใช่
ค่ะ
เนาะแบบดูมีน้ำมีนวลนะคะอย่างนี้ก็ถือว่าสวยในแบบของเรา <laughs> อยากฝากอะไรถึงสื่อหรือผู้ชมรายการนกรู้บ้างไหมคะคุณแพร
จริงๆเนี่ยยาลดความอ้วนเนี่ยมันมันเป็นเหมือนทางลัดที่คนคนเอามาเพื่อเป็นทางลัดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็สำหรับแพรแพรรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นกับร่างกายขนาดนั้นคือบางทีคนที่เขาไปไปซื้อมาหรือไปใช้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เพียงแล้วเราก็ไปเชื่อคนไม่รู้ซ้ำอีกทีหนึ่งเปลี่ยนเป็นแบบว่าคุมอาหารอะไรเงี้ยออกกำลังกายแทนดีกว่ามันจะยั่งยืนกว่าค่ะ
อันนี้มีประเด็น น้องพลัส
ของหนูก็จริงๆคืออยากบอกทุกคนเลยว่าอย่ากินเลยค่ะ
อืม
คือหนูว่าถ้ามันกินแล้วดีจริงๆเขาคงไม่ต้องไปดูดไขมันไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองดูดีเขาก็คงกินยาตัวพวกนี้ให้ตัวเองผอมดูดีกันหมดทั้งประเทศแล้ว
ค่ะแล้วอยากบอกอะไรกับคนที่ทำสื่อประเภทนี้บ้างไหม
ถ้าอะไรที่มันไม่จริงนะคะก็อยากจะให้เป็นไปตามความจริงค่ะอย่า make อย่าสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกคนที่เขารู้ไม่ทันเราค่ะ
อาจารย์อ้อมีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ฟังน้องๆแล้วดีมากเลยเนาะเหมือนกับได้บทเรียนจากทุกทั้งสองท่านมากเลยค่ะจริงๆก็อยากให้ทั้งทุกๆคนในสังคมอะตระหนักว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหานี้เหมือนกันถ้าเราฟังจากน้องเมื่อสักครู่นี้เราจะรู้เลยว่าสังคมก็คือสังคมมีค่านิยมว่าความสวยคือความผอมมันมีความสวยหลายแบบมากอย่างที่เมื่อกี้น้องว่าคือถ้าเราแค่มั่นใจแล้วมีคุณค่าของเราเราก็สวยได้ก็อีกอันนึงที่สำคัญคือว่าน้องพูดถึงสามเข้าเลยพฤติกรรมของน้องสองคนคือเข้าถึงเข้าถึงข้อมูลให้หลากหลายตรวจสอบให้ดีเข้าใจวิเคราะห์มันว่าอันไหนเป็นข้อที่ข้อเท็จจริงอะไรที่เกินจริงแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วม
อืม
อย่างน้องก็คือว่าสามารถที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์บอกเล่าว่าเราเจออะไรมาอันนี้ก็คือหลักสามเข้าในการรู้เท่าทันสื่อค่ะ
ค่ะการรู้เท่าทันสื่อนะคะจะเห็นได้ว่าในหลายๆประเด็นเนี่ยสังคมต้องช่วยกันส่วนในตัวเราเองนะคะอย่าลืมเสริมเกราะป้องกันให้ตัวเองนะคะด้วยการดูรายการนกรู้นะคะเพราะคุณจะสามารถรู้เท่าทันสื่อได้มากขึ้นนะคะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รายการนกรู้เวลาหมดแล้วค่ะเราทุกคนลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ